พามาเดินเขาอีกค่ะทุกคน ดอกไม้ตรงนั้นสวยๆ หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้วค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะพาเดินชมเขานะคะ ดูค่ะทุกคนแถวนี้ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่งก็จะเยอะมากนะคะ แต่รัตตี้ไม่เก็บนะคะ เพราะว่ารัตตี้เก็บกำลังดองไว้อยู่ค่ะ เต็มขึ้นเต็มไปหมดค่ะ โนนจ้า วันนี้เราจะไปดู ไปเก็บหญ้าหางม้ากันจ้า ไปกันเลย เจอแล้วจ้าหญ้าหางม้า อันนี้คือใหญ่มาก น้องเควินไปดูดไปดีดดูนะคะ <laughs> แต่รัตตี้ก็คงไม่เก็บนะคะ ยังไม่ดูศึกษา โอ้บางทีบางอันเขาก็เหี่ยวแล้วค่ะมันคงแก่แล้วค่ะ กินไม่ได้แล้วค่ะ หญ้าหางม้าแถวนี้ก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ อืมดูต้นเบ้อเร่อเลยค่ะ น้องเควินเก็บมา อืม
ว้าย
ห้วยเก็บนะคะ อะไรลูก เดิน เดินไปมันจะมีแบบเหมือนเป็นเดินไปได้ตลอดนะคะ ทุกคนจ๋า เดินไปตรงโน้นเดินไปตรงนี้แล้วก็จะมีอะไรนะ มีมีที่สำหรับย่างย่างบาร์บีคิวย่างอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดย่างบาร์บีคิวจ้ะมีหลายๆจุดด้วยกันนะคะ ทุกคนรัตตี้ก็เคยเดิน เดินไปเกือบทุกทุกทุกซอกทุกซอยแล้วค่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะถนน <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นที่ย่างบาร์บีคิว มีที่นั่งกินด้วยนะคะดี
มีน้ำ
ดีค่ะ
มีน้ำให้กินด้วย
แล้วก็ดูวิวฝั่งนี้นะคะ วิวดูเนี่ยก็จะมีถนนเดินไปทุกซอกทุกซอยค่ะทุกคน มีน้ำให้กินด้วย <laughs> ดีดีค่ะ สามารถมาปิกนิกได้เลยนะคะ หน้าร้อนเขาเขาก็จะมาปิกนิกกันจ้ะ นี่นั่งมีโต๊ะกินข้าวอย่างดี มีอะไรนะ มีที่ย่างบาร์บีคิวอย่างดีค่ะ เขาทำไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคน มีหลายจุดค่ะ
ดูดิ
มีหน้าที่ไปหาเฉพาะไม้ ไปเก็บไม้มาก่อก่อฟืนย่าง
มีน้ำตก
บาร์บีคิวตรงนี้ได้เลยนะคะ
มันมีน้ำตก
มีน้ำตกด้วยค่ะ
ตรงนี้
<laughs> มีโต๊ะกินข้าวอีกแล้ว
มีน้ำให้กินด้วย
สามารถนั่งได้
มีน้ำให้กินด้วยครับ
หลายครอบครัวจ้ะ มีน้ำให้กินด้วยนะคะทุกคน เขาก็จะมีน้ำแบบนี้แบบหลายจุด ไม่หลายจุดเกือบทุกที่เลยค่ะทุกคน เอาเบียร์มาแช่ไว้ได้นะคะ น้ำตรงนู้นก็จะตกลงมาจากภูเขาค่ะ น้ำ
กินลองกินดูดิ
เหมือนกันค่ะ ตกมาจากภูเขา
ลองกินดูดิกินได้ครับ
เย็นมาก
ลองกินดู
โอ้ยเย็นลูก
ล้างมือ
น้องเควินบอกให้กินกินแล้วค่ะ <laughs> น้ำทิพย์
เหมือนน้ำทิพย์เลย
<laughs> กินได้ค่ะทุกคนจ๋า มีถังขยงถังขยะด้วยนะคะอยู่กลางป่าอยู่ในป่านะคะเนี่ย
ดูดิ
มีแบบนี้เกือบทุกที่เลยนะคะ เมื่อก่อนเขาจะมีกังหันวนๆนะคะมันพังไปแล้วมั้งคะ มาเดินเล่นนะจ๊ะ พาเดินเล่นชมป่าชมเมือง ตรงโน้นก็จะเป็นเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นป่า เดินเล่นด้วยกันค่ะทุกคน นู่น เดินไปทุกที่เดินสามารถเดินไปได้ทุกที่นะคะ อีกหน่อยก็จะเขียวไปหมด เดินเล่นเดินชมเล่นไปด้วยกันค่ะ มีอะไรนะ ผักฟันสิงโต มีผักเสี้ยน แล้วก็ กระเทียมป่าหญ้าหางม้ามีทุกอย่างค่ะ
มีเก็บกระเทียมได้ไหม
แต่ละตี้ยังไม่ได้เก็บอะไรนะเก็บกระเทียมป่าเก็บอะไรพวกนี้เลยค่ะ
เนี่ยอันนี้มันผักเลย
อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
มันกินได้เลยอะ
ไม่รู้หรอก
มีเก็บกระเทียมยังไงอะ
กระเทียมป่าก็น่าจะอร่อยนะคะ
เก็บยังไงดูหน่อย
เพราะว่าลัตตี้เห็นขายอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่
อันนี้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ลูก
อันไหนไม่อยากเก็บอะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ เห็นเขาเห็นเขาเก็บอยู่ใน YouTube อยู่ที่ว่ากระถิน กระถิน อะไรเนาะยอดกระถินเห็นเขาเก็บอยู่ค่ะ <laughs> แต่ละตียังไม่เคยกินนะจ๊ะ
นี่ไหนคือกระเทียมครับ
กระเทียม เดินเล่นกันค่ะทุกคน
ไม่อยากเก็บ
ลัตตี้มาแค่เดือนครึ่งนะจ๊ะ ก็จะพาเดินชมเล่นไปเรื่อยๆจ้า อากาศไม่ค่อยดีก็เลยยังไม่ค่อยไปเที่ยวไหนนะคะ ก็เลยมาเดินเล่น ป่าแถวใกล้ๆบ้านก่อนจ้า เดี๋ยวพาเดินเล่นเห็นอะไรก็จะถ่ายสวยๆงามๆก็จะถ่ายมาฝากทุกคนนะจ๊ะ นี่ค่ะ น้ำก็จะตกลงมาจากภูเขานะคะ
ใสมากเลย ไปบอกคนดูใสมากเลย
สวยใสมากเลยค่ะ ตกลงมาจากนู่นภูเขา
เฮ้ยตรงนี้สวยกว่าอีกเลย
ไปเดินเล่นต่อกันเลยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ
นี่มันเป็น
อันนี้แบบคล้ายๆต้นเกาลัดนะคะลัตตี้เพิ่งจะออกดอกค่ะ เกาลัด เกาลัดฝรั่ง เกาลัดเกาหลี
นี่ไงต้นฟันสิงโต
ต้นอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ไม่ใช่ต้นฟันสิงโตต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสวยดี
ตรงนั้นมีทะเลสาบด้วย
นี่ก็ต้นหญ้าอะไรไม่รู้ค่ะ เหลืองสวยๆ อันนั้นก็ต้นอ่า สีขาวๆนั่นก็ แอปเปิลนะคะ ดอกสีขาวสวยเชียวค่ะ แอปเปิลลูกแพรอะไรพวกนี้แหละค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ไปเดินไปด้วยกันจ้ะ แต่เขายังไม่เปิดนะจ๊ะ
มีตรงนู้นมีแบบบ่อน้ำด้วย
อืม บรรยากาศดีค่ะตรงนี้
วันนี้
ถ้าเขาเปิดก็มานั่งกินไอศคงไอศครีมนะคะแถวนี้ เห็นไหมคะเป็นร้านอาหารตรงโน้น มีที่ให้เด็กเล่นด้วยค่ะ เดินต่อกันเลยจ้า <laughs> อุตส่าห์เดินมาถ่ายตั้งนาน แต่ไม่ได้กดถ่ายค่ะทุกคนจ๋า คลองน้ำค่ะเขาก็จะมาแคมปิ้งกันริมริมคลองอะไรนะคะ ดูถ่ายมาตั้งแต่ตรงโน้นค่ะ แต่ไม่ได้กดถ่ายค่ะไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายใหม่ก็ได้ค่ะไปลุกไป <laughs> ต้นไม้กำลังผลิใบนะคะ ใบไม้กำลังผลิดอกไม้ก็กำลังบาน ถ่ายมาตั้งนาน ลูกชายบอกมันไม่ไม่ได้กดถ่าย <laughs>
นั่งพักกินน้ำอยู่ทำไม
ไปกินน้ำอีกค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีอะไรนะ
ระวังตัวปลิงนะ
โอ้ยไม่มีหรอกลูก ช่างมันมันไม่ทำอะไรเราหรอก ตรงนี้ก็ ก็จะแคมปิ้งก่อไฟย่างฮอทดงฮอทดอกหิวน้ำไปกินน้ำกันค่ะ กินแล้วลูกกินน้ำให้ดูหน่อยดิ กินน้ำก่อนค่ะทุกคนอ่า
ทำสองมือ
กินน้ำค่ะ เย็นๆกินน้ำเสร็จ เดินต่อค่ะทุกคน
น้ำฟรี
เดี๋ยว น้ำฟรี มีในโลก <laughs> น้องเควินบอก มีก้อนหินนั่งเล่น
เนี่ยอันนี้มันผักเลย
มีน้ำทุกจุดเลยค่ะ ตรงนี้
จะกลับเลย
เป็นอะไร เดี๋ยวเดินมีเดินไปถ่ายตรงโน้นก่อนสวยๆ ตรงนี้เขาก็จะมีประวัตินะคะทุกคน ประวัติอ่า สมัยเก่าสมัยก่อนโน้น เขาก็จะมีการแย่งดินแดนกันนะคะ แถวนี้ เขาก็จะมีอะไรประวัติเขียนไว้อยู่ค่ะ <laughs> แย่งดินแดนกันกับฝรั่งเศสหรือเปล่าประมาณนี้โอ้ย มาฝั่งนี้ค่ะทุกคน ดูสิคะลัตตี้ก็เดินมาจากข้างโน้น สวยค่ะฤดูใบไม้ผลิลัตตี้ชอบมาก คือ
อีกา อีกานั่งโต๊ะครับ
วิวสวยดอกไม้สวย
มันไม่ใช่อีกาดิ
ไหนครับ โอ้ดูอีกา
อีกานั่ง
คุณอีกาตัวเบ้อเร่อเลย
อุ้ยไม่มีคนเลยดิ
อืม
อ๋อมี
อากาศยังไอ้นี่อยู่เลยลูก ตรงนี้ก็จะเป็น เขาก็จะมาออกกำลังกงออกกำลังกายกันนะคะ เห็นไหมคะ มีมานั่งแคมปิ้งกันทุกทุกคน
นี่มาตรงนี้นี่มาถ่ายนี่
อ๋อ โอเคครับลูก ดูสิคะ ดีดีค่ะลัตตี้ชอบจังเลย ดู น้ำนี่มาจากภูเขานะคะทำดีดีมีทุกจุดค่ะทุกคนจ๋า สามารถแช่ แช่เครื่องดื่มไว้ในนี้ได้นะคะ แช่เสร็จก็จะเย็นค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้คือแบบเหมือนจุดใหญ่ๆนะคะ นั่งได้หลายคนมาก มีต้นมงต้นไม้ มีที่นั่ง อันนี้คือคือที่ ย่างบาร์บีคิวค่ะ มีต้นไม้ มีที่นั่งเยอะ <laughs> ดู มีที่อะไรนะสไลเดอร์เด็กน้อยเล่นด้วยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ก่อไฟได้อีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวหน้าร้อนเขาก็จะมา ก่อไฟเลยค่ะที่เขาทำไว้ดีมากเลยนะคะทุกคน ถังขยงถังขยะเรียบร้อย <sighs> ลงมาเลยลูก น้องเควินขึ้นไปสไลเดอร์ <laughs> ระวังนะลูกน้ำมีน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวพาเดินชมค่ะ สวยมากเลย มีที่
เขามีที่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวรีบขึ้นตรงเนี้ย
ให้เด็กน้อยเล่นเยอะแยะถังขยะมีเยอะมากเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองที่สะอาด
ตรงนี้
เป็นเมืองที่สะอาด ระดับหนึ่งเท่ากันกับสิงคโปร์เลยนะจ๊ะทุกคน ถังขยะมีหลายจุดมาก มีชิงช้าด้วยมีชิงช้าด้วยลูกไปเล่นชิงช้าสิปะ ตรงนี้คือ คืออะไรที่วิวสวยมากเลยค่ะทุกคนจ๋า
ซ้ายได้ไหม
เล่นเล่นเลยครับลูกเล่นเลย น้องเควินบอกว่าอยากเล่นชิงช้าอุ้ย มันสวยเหลือเกินไม่รู้จะถ่ายตรงจุดไหนให้ดูก่อนนะคะทุกคน มาถ่ายตรงจุดนี้เริ่มจากตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันสวยเหลือเกิน ดูสิคะทุกคน เริ่มจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวลัตตี้จะถ่ายให้ดูค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ดูสิคะสวยสวย ครับลูกแบบนี้ขอถ่ายวิวก่อน สวยมาก ตรงโน้นเขาก็จะทำ อ่าอะไรคะ farmer ค่ะทำฟาร์มทำอะไรกัน ธรรมชาติสุดๆสวยสุดๆเลยค่ะทุกคน อากาศเย็นๆอิจฉาคนที่นี่จังเลยค่ะ ดูสิคะ เมืองซูริกค่ะทุกคนจ๋า ตรงนี้เขาก็จะไถเตรียมเพาะปลูกนะคะ สวยงามมาก ดู กาเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน สวยงามเหลือเกิน เดี๋ยวลัตตี้ขอเดินไปตรงนู้น ไปถ่ายตรงนู้นให้ชมด้วยนะคะเพราะว่า ดอกไม้ดอกแอปเปิลดอกแพร ต้นแพรต้นแอปเปิล ดอกหญ้าอะไรก็สวยค่ะทุกคนดูสิคะ มา ถ้าอากาศดีๆทุกคนเขาก็จะมาอุ้ย มีที่ย่างตรงนี้มีที่ย่างบาร์บีคิวหลายจุดมากเลยค่ะทุกคนขึ้นไปข้างบนก็จะมีอีกนะคะที่ย่างบาร์บีคิวเพราะว่าเขาทำไว้ให้คนของเขาคือประมาณว่า ถ้ามีแดดมีอะไรก็ สุขสันต์ happy กันนะคะ โอเคมาถ่ายต้นไอ้ ดอกแอปเปิลใกล้ๆให้ดูนะคะ สวยไหมคะทุกคน ต้นนี้ก็อยู่ใกล้ๆค่ะรัตตี้ก็เลยถ่ายให้ดู แอปเปิลจ้ากำลังออกดอกค่ะทุกคนจ๋า นู่น เขาก็จะปลูกไว้เป็นแถวเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เขาทำฟาร์มค่ะทุกคน มีแต่ต้นแอปเปิลดอกแอปเปิลกำลังออกสวยเต็มไปหมดค่ะ เห็นไหมคะ อยาก เอาบรรยากาศฝากทุกทุกคนนะคะทุกคนจ๋า บรรยากาศคือสวยงามมาก แอปเปิลบ้างแพรบ้างนะคะดอกสีขาวๆนู้นนะคะ มองเห็นไหมคะเห็นนะคะ โน่นค่ะมีแต่แอปเปิล ต้นแอปเปิล ดอกขาวเต็มหมดนะคะลงไปตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ เนี่ยค่ะใกล้ๆร้านอาหารที่ว่ารัตตี้บอก มานั่งเล่นบ่อยอยู่ค่ะเพราะว่าไม่ไกลจากบ้านค่ะ เดินมาเล่นค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะทุกคนจ้า อยาก ให้ทุกคนมายืนอยู่ตรงจุดจุดนี้เหมือนรัตตี้มากเลยค่ะเพราะว่า เป็นอะไรที่สวยงามเหลือเกิน เนินค่ะดูโน่น น้องเควิน เล่นชิงช้า มันไม่มีแดดนะคะถ้าสมมติว่ามีแดดนะอุ้ย ไม่มีที่นั่งหรอกค่ะ คนเขาก็จะมาย่างบาร์บีคิวอะไรกินกัน พรุ่งนี้คงมีแดดเห็นพ่อใหญ่บอกนะคะ โอเคค่ะทุกคนจ๋า บ๊ายบาย สำหรับ อ๋อหรือจะถ่ายอีกอยู่คะ เพราะว่ามันยังไม่นานเนาะ รัตตี้ก็อยากถ่ายให้ดูเยอะๆเนาะ <laughs> เดินไปตรงโน้นอีกไหมคะทุกคน เดินไปไหมขอเสียงหน่อยให้รัตตี้พาเดินไปไหมคะ วิววิวคงจะสวยมาก นะ เดี๋ยวขอเวลาเล่นชิงช้ากับน้องเควินแป๊บหนึ่งนะคะ เเล่นชิงช้ากันจ้า <laughs> สนุกนะคะ ก็จะมีคนถีบจักรยานด้วยนะ สนุกไหมครับลูก สนุกนะคะ สนุกมากเลยค่ะทุกคนจ๋า โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมเที่ยวต่อนะคะโอ๊ยทำไมไม่หยุด หยุดสิคะคุณ
ขาขึ้น
ขาขึ้นขาเก็บ ขาขึ้น ขาเก็บ
ทำดีๆ
เล่นชิงช้ากันจ้า พอแล้วค่ะ ว้าว ว้าว พอแล้วลูก ตรงนี้จะเป็นลงคลิปใส่เพลง พอแล้วลูก เครื่องบินกำลังมาค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สวยเลยค่ะ วิวสวยสวยค่ะทุกคนจ๋า วิวสวยเหลือเกิน อยากเก็บภาพสวยๆฝากทุกคนค่ะ